อุ้ย ร้านนี้คือห้าสิบบาทเองนะคะ ถูกมากนะคะ เป็นอ่า เสื้อใส่สบายนะแบบนี้นะ จะสงกรานต์แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ห้าสิบบาทเองถูกมาก นี่นะ โอ้ยนั่นกางเกงช้าง ส่งหกสิบบาทนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดโบ๊เบ๊นะคะ เป็นตลาดเสื้อผ้าขายส่งที่ราคาถูกมากๆนะคะ แล้วก็ เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ เขาจะขายอยู่อ่า บนถนนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่ถนนกรุงเกษมนะคะ ตลาดโบ๊เบ๊นะคะ นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวเราจะ ซูมให้ได้ดู นี่ ตลาดคือยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีในซอยด้วยนะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ เขาก็จะตั้งบน ริมฟุตบาทสองข้างทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะลงไปถ่ายให้ดูด้านล่างนะคะ ว่าแต่ละร้านขายอะไรนะคะ เดี๋ยวไปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ เดิน ถ่ายบรรยากาศให้ได้ดูนะคะ นี่เดินเข้ามาร้านแรกก็จะ อ่าเป็นเสื้อผ้ากางเกงแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปว่าที่นี่มีอะไรขายบ้าง อันนี้เสื้อผ้าเด็กน่ารักมาก อันนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีสองฝั่งนะ อันนี้เป็นเสื้อนะคะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อผ้าของสาวอวบนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะ เดินไปดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างอ้ว อันนี้เป็นรองเท้าค่ะ นี่ คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อ่าในซอยก็จะมีนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเดินด้านนอกก่อนนะ นี่นะคะ นี่ก็รองเท้า อันนี้เป็นกางเกง สวยมากนะคะ น่ารักมาก อันนี้กางเกงช้างห้าสิบบาท นี่นะคะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นอ่ามีกางเกงเสื้อนะคะ แล้วก็รองเท้านะคะ เดี๋ยวเราเดินไป ว่าจะมีอะไรอีก อันนี้จะเป็นกางเกงทำงานนะคะ ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้ นี่ โอ้ย เดี๋ยวว่า เดี๋ยวเราจะถ่ายไปเรื่อยๆก่อน อันนี้เป็นรองเท้านะคะ นี่เป็นรองเท้า อันนี้เป็นกางเกงนะคะ ขาสั้นห้าสิบบาท
นะคะดูก่อนจ้าเจ๊ดูก่อนจ้ามีจ้ำมีปล่อยนะคะ
เสื้อ
ลองดูก่อนจ้าเลือกได้นะคะ ดูก่อนจ้าสามตัวค่ะได้จ้าใส่ได้อยู่นะ
อืม อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ก็จะมีขายสองฝั่งข้างทางแบบนี้ จะซูมยังไงล่ะ อุ๊ย ร้านนี้คือห้าสิบบาทเองนะคะ ถูกมากนะคะ เป็นอ่า เสื้อใส่สบายนะแบบนี้นะ จะสงกรานต์แล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ห้าสิบบาทเอง ถูกมาก นี่นะคะ แล้วก็สวยด้วยนะ อันนี้เป็นกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ หนึ่งร้อย อันนี้ตัวละร้อยแปดสิบ สวยมากนะคะ สวยมาก นี่คือบรรยากาศตลาด นี่นะคะ เราก็จะเดิน ชิวๆนะคะ ก็จะมีของขายแบบนี้ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเด็กน้อยน่ารักนะคะ นี่ แล้วก็จะมีชุดนอนเด็กด้วย นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเด็กนะคะ เสื้อผ้า เดี๋ยวเราจะเดิน นี่ ชุดนอนหนึ่งร้อยบาท นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ยอันนี้เป็นกางเกงกีฬานะคะ ตัวละยี่สิบห้าบาท ถูกมาก เสื้อกีฬาใส่เล่น ถูกมากนะคะ อุ้ยอันนี้เป็นเสื้อ อ่า ตัวละแปดสิบบาท แปดสิบ นี่นะคะ เสื้อผ้าเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ คือยาวมากนะคะ อันนี้เป็นเสื้อคุณยายสี่สิบ แล้วก็กางเกงนะคะ ห้าสิบบาท โอ้ยนี่ อันนี้เป็นผ้า อ่า ขนหนูนะคะ ผืนละหนึ่งร้อยบาทนะ นี่เลย อากาศดีนะคะตอนกลางคืน นี่ ตอนนี้เราเดินมาจะครึ่งทางแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ ก็จะมีขายสองฝั่ง ข้างทางแบบนี้ จะซูมยังไงล่ะ ค่ะนี่นะคะเราเดินมาอ่าจะครึ่งทางแล้วนะคะ ส่วนมากที่นี่เขาก็จะเน้นเป็นพวกเสื้อผ้ามากกว่านะคะก็จะมี เอ่อ กางเกง ใส่ทำงานเสื้อแล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมากที่เราเห็นนะคะก็จะมีเป็นพวก เสื้อผ้านะคะมีของเด็กของผู้ใหญ่นะคะชุดนอนชุดทำงาน หรือว่าชุดใส่เที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ ที่นี่ก็จะเน้นขายส่งเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ รองเท้าก็จะมีเป็นบางร้านนะคะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกอ่าผ้าห่ม อะไรแบบนี้นะคะผ้าขนหนู นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อ ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีขาสั้นขายาว มีชุดเด็กนะคะ มีกางเกงยีนผู้หญิงผู้ชายนะคะ ใส่เล่นใส่ทำงานได้นะคะที่นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ อ่าสุดทางเลยนะคะ กางเกงนะคะตัวละเจ็ดสิบบาทเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ อืม อันนี้ส่งหกสิบบาท กางเกงนะคะ ฝั่งนู้นนะคะเป็นกางเกงยีน เดี๋ยวเราจะเดินไปดู กางเกงยีนผู้ชาย ตัวละร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นเสื้อ มา นี่นะคะตอนนี้เรา มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเมื่อกี้ อ่าเราเดิน ฝั่งโน้นไปนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเดินฝั่งนี้แล้ว อุ้ยนี่นะคะกางเกงขาสั้นห้าสิบบาทเอง อันนี้ราคาส่งนะคะสามตัวขึ้นนะ ถึงจะได้ราคาส่งนะคะอืม โอ้นั่นกางเกงช้าง ส่งหกสิบบาทนะคะ นี่ นี่ฝั่งนี้เราเดินจะสุดแล้ว นี่นะคะ ผู้คนก็ยัง หนาแน่นอยู่นะคะ ของค่อนข้างเยอะนะ กางเกงเยอะมากนะคะ นี่ เสื้อน้องๆ หกสิบบาท อันนี้คือราคาส่งนะคะ เราต้องซื้อสามตัวขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้ราคาส่งนะ มีชุดนอนน่ารักมาก นี่เราเดินมาจนจะสุดแล้ว นี่นะคะ อยากจะบอกว่ายาวมาก แล้วก็ร้านค้าเยอะมาก คนก็เยอะด้วย นี่นะคะ นี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เราอ่าเดินมาตั้งแต่ แรกๆนะคะ จะเห็นได้ว่า ส่วนมากที่นี่เขาก็จะเน้นขายเป็นพวกเสื้อผ้านะคะซะส่วนใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะ แต่ละร้านก็ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าจะมีเสื้อกางเกง มีทั้งของอ่าเด็กของผู้ใหญ่นะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่นะคะ แล้วก็อ่า แล้วก็จะมีรองเท้าด้วยนะคะที่นี่ แต่ที่เยอะที่สุดน่าจะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีเป็นขายปลีกขายส่งนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะพ่อค้า แม่ค้าก็ เยอะนะคะมารับไปขายนะคะ เพราะว่าค่อนข้างถูกนะ ถ้าอ่าซื้อเป็นราคาส่งนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตลาดก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่ นี่เลยนะคะ เขาก็จะขายอ่าเป็น บนฟุตบาทสองข้างทางนะคะ แล้วก็จะยาวมากนะคะ นี่เลยบรรยากาศ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามี รถ วิ่งผ่านไปผ่านมาตรงกลางนะคะ นี่เลย เดี๋ยวยังไงวันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณคนที่รับชมด้วยนะคะ